สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ ให้ดูชาติต้องดูที่มาด ของเด็กคุณผู้ชมครับ ให้ดูทีมกีฬาต้องดูว่าเยาวชนนั้นเป็นอย่างไร และตอนนี้รายการกีฬาคุณผู้ชมครับ ที่ปั้นดินสู่ดาวเป็นแข้งขั้นเทพของทีมชาติไทยมากที่สุด กลับมาแล้วสุดยิ่งใหญ่ จัดไป โค้กคัพคือการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยอายุไม่เกิน 19 ที่ปั้นเด็กสู่เพชรวงการบอลมากที่สุดโครงการหนึ่ง ภายใต้คอนเซปต์ The Beginning of All Dreams จุดเริ่มต้นของทุกความฝัน ซุปตาทีมชาติไทยในวันนี้หลายคนก็ผ่านเวทีโค้กคัพมาแล้วไม่ว่าจะเป็นกวินบินได้ อุ้มธีราทรแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติ ตังสารัตและนิวทิติพันธ์กองกลางหน้าหล่อก้องเกริกฤทธิ์ปีคมเข้มชลบุรี และเมสซี่เจชนาทิพย์มาปีนี้คือโค้กคัพครั้งที่ 19 นะครับ โดยจะนำทีมเยาวชนทั้งจากไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น 1 และลีกภูมิภาคมาแบ่งเป็น 8 กลุ่มตามโซนทั่วประเทศไทยเพื่อหาแชมป์ของแต่ละโซน เพื่อจะเข้าไปเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย และแข่งกันในระบบเหย้าเยือน รอบรองก็แข่งแบบเหย้าเยือน เพื่อหาผู้ชนะ ส่วนรอบชิงนัดเดียวจบ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะจากกลุ่มแรกแล้วนะครับ ก็คือจากโซนกรุงเทพมหานครก็คือทีมเยาวชนเมืองทองยูไนเต็ด ส่วนอีก 7 ทีมที่จะได้เข้ารอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มจะเป็นทีมอะไร และปีนี้ใครจะเป็นซุปตาคนใหม่ที่แจ้งเกิดช็อตเด็ด กีฬาแชมป์จัดไปเร็วๆนี้